ครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนหาซื้อไม่ได้นะครับ เป็นประสบการณ์ ขี่รถขึ้นเขาโดยที่ไม่มีอะไรเลย
ดากเมื่อกี้ก็ไม่เปียกแล้วนะ
ดูบรรยากาศนะครับ
ไหลมาดากเปียกเลย
ดูบรรยากาศตอนกลับ ดูบรรยากาศตอนกลับแต่ละคนนะครับ ท่ามกลางสายฝน หลายๆ คนยังนอนกอดแฟนอยู่ที่บ้านนะครับ ตากแอร์
ไม่มีโอกาสเหมือนเรา
ไม่มีโอกาสนะครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ไม่มี สามีคนไหน ภรรยาคนไหน ไม่พาลูกเมียตัวเองมาทำแบบนี้หรอกครับ คนที่มาอย่างนี้คือน่าชื่นชมครับ เป็นผู้ใจบุญพร้อมที่จะเสียสละ ลูกเขาบ่นเขาก็ไม่ว่านะครับ
มันไม่ได้เป็นโคลนนะ
เพราะว่าหาซื้อไม่ได้ประสบการณ์อย่างนี้ คงไม่มีใครพามาตากฝนและขี่รถอย่างนี้นะครับ ดู
มันเป็นดิน
พี่ต่อยครับ พี่ต่อยเป็นไงบ้างพี่ พี่ต่อยยิ้มครับ สุดยอด
สุดยอดเลย ยอดยอด
พี่บอกสุดยอดครับ
ยอดครับเปียกยันไข่
เดี๋ยวนี้ไม่เสียวแล้วครับ ปากซีดเลย หนาว
วางกินบ่ายครับ